สวัสดีค่ะมะนาวจากเพจเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชค่ะ ทุกคนคะวันนี้มะนาวพาทุกคนมาชมกับรถที่จะเตรียมส่งมอบรถนะคะ คันนี้ค่ะที่มะนาวถ่ายอยู่เป็นรถยนต์ Honda City Hatchback รุ่น SV ค่ะ คันนี้สีดำคริสตัลมุกนะคะ ราคาจำหน่ายที่ยังไม่รวมค่าสีค่ะ 675,000 บาทค่ะสำหรับสีดำมุกนะคะ สีดำคันนี้มีค่าสีบวกเพิ่มอีก 6,000 บาทค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นรถของลูกค้ามะนาวเองค่ะ ก็มีการติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ ติดตั้งโดยช่าง Honda นั่นเองนั่นค่ะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวมะนาวพาชมเลยนะคะ ว่าภายนอกด้านหน้านะคะ รอบคันด้านหลังมีติดตั้งอะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นจากด้านหน้าเลย ด้านหน้าที่เราเห็นได้อย่างเด่นชัดเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าคันนี้นะคะ มีการเปลี่ยนเดิมนะคะ เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะคันนี้มีการเปลี่ยนใส่เป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ พร้อมกับโลโก้ RS ค่ะ ดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะคะ สีดำคันนี้ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ บริเวณด้านหน้าของรถยนต์เนาะก็จะมีแบบว่าติดตั้งเพิ่มในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็สเกิร์ตด้านหน้าค่ะ ไฟตัดหมอกจะเป็น LED ของแท้นะคะ สามารถเปิดสวิตช์ไฟได้ที่บริเวณก้านไฟหน้านั่นเอง คันนี้เป็นรุ่น SV นะคะ ไฟหน้าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่ในเวลากลางวัน เวลาที่เราเปิดไฟนะคะ ไฟหน้าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ คันนี้ติดตั้งสเกิร์ตด้านหน้าด้วยนะคะ สเกิร์ตจะเป็นชิ้นส่วนนี้นะคะ ถัดมาค่ะ ชิ้นส่วนนี้นะคะ จะเรียกว่าคิ้วตกแต่งซุ้มล้อหน้านะคะ ก็ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยสำหรับฟิล์มรอบคันบานหน้านะคะ คันนี้มะนาวให้ลูกค้าเป็น ฟิล์มเซรามิกนะคะ รับประกันให้ 7 ปี บานหน้าลูกค้ามะนาวเลือกความเข้มอยู่ที่ 60% นะคะ บานข้าง 80 แล้วก็ด้านหลัง 80ด้านหลัง 60% ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ติดตั้งคิ้วกันสาดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มือจับประตูโครเมียมนะคะสำหรับรุ่น SV แล้วก็สำหรับบริเวณด้านข้างนะคะ ติดตั้งในส่วนของสเกิร์ตด้านข้างซึ่งเป็นของแท้โมดูโลค่ะ ลูกค้าที่รับรถช่วงนี้นะคะ ก็จะได้ชุดแต่งประมาณนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็สำหรับบริเวณด้านท้ายนะคะ ติดตั้งในส่วนของสเกิร์ตที่เป็นแบบท่อคู่นะคะ รุ่น SV นะคะ ก็จะมีกล้องส่องภาพด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ ปูผ้ายางปูถาดท้ายแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีของแถมเพิ่มเติมให้ก็เป็นนวมหุ้มเบลต์เปิดใต้ถาดท้ายนะคะ ถ้า ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปน้องมะนาวจะตรวจเช็คในเรื่องของยางอะไหล่แล้วก็ชุดแม่แรงให้ทุกคันเลยนะคะ มีครบถ้วนนะคะ คันนี้ที่เห็นเงาเงาวับๆอย่างนี้นะคะ ก็คือคันนี้นะคะมะนาวทำในส่วนของเคลือบเซรามิกให้ลูกค้าด้วยนะคะ ซึ่งเคลือบเซรามิกตรงนี้นะคะ จะรับประกันให้ถึง 3 ปีเลย แล้วก็ลูกค้าจะต้องเข้ามาบำรุงดูแลทุกๆ 6 เดือนนะคะ สีเงาๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ปูพยางให้แล้วเรียบร้อยนะคะ Honda City Hatchback นะคะ ยังมีจำหน่ายอยู่นะ สำหรับรุ่น SV นะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำเดินตะเข็บด้ายสีขาวแบบนี้เลย ก็เป็นเบาะหนังนะคะที่มาจากโรงงาน คันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของคิ้วบันไดแบบ LED อย่างที่มะนาวบอกนะ หลายๆคลิปเลยว่ารับรถช่วงนี้นะคะ ก็จะได้ชุดแต่งแบบนี้ไปเลย ชุดแต่งแบบนี้เลยนะคะ สำหรับรุ่น SV คันนี้มะนาวให้ลูกค้าในส่วนของแป้นวางเท้าแบบสปอร์ตนะคะ แล้วก็ไฟส่องสว่างที่เท้าแบบนี้ด้วยนะคะ ภายในเนาะของ City SV มีหน้าจอเครื่องเสียงนะคะ มี Air Auto ก็คันนี้ยังไม่ได้ติดตั้งในส่วนของกล้องบันทึกหน้ารถนะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมะนาวนัดลูกค้ามาติดตั้งอีกทีนึงนะคะ คันนี้ลูกค้าอยู่โคราชนะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถซื้อรถกับมะนาวได้นะ เรามีบริการส่งรถด้วยรถสไลด์นะคะ บริการทำสัญญาไฟแนนซ์ถึงที่เลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ โอนเงินเข้าบัญชีบริษัทค่ะ สะดวกปลอดภัยแน่นอนนะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจ Honda City หรือ Honda รุ่นอื่นๆนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามมะนาวเพิ่มเติมได้เลย ยินดีให้ข้อมูลนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกรุ่นทุกอาชีพเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ